สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมจะพามาแนะนำรถตู้หน้ายาว ปี 2019 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ แซมมีคัดไว้ 2 คันนะครับผม นี่นะ 2 คันนะครับ ส่วนที่คุณลูกค้าเห็นนี้ที่ขึ้นต้นด้วย 1 นอหนูกอไก่จะเป็นปี 2020 เกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์แสน ประมาณนี้นะครับผม แต่คันที่แซมคัดไว้นี่เป็นปี 2019 นะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยฮอนกฮูกฮอนกฮูกนะครับผม เนี่ย ปี 2019 สีบรอนซ์เงินนะครับผม ราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ราคาเท่ากันทั้งล็อตนะครับ ราคาเพียง 842,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อเงินสดก็ไม่มีบวกVAT 7%นะครับผมราคานี้เลยนะ นี่ให้ดูก่อนนี่คือ 2 คันที่แซมคัดเอาไว้นะ ไมล์น้อยมากนะครับ แซมคัดแต่ไมล์น้อยๆรถสวยๆนะครับ แล้วก็หลังคาไม่บุบไม่ยุบนะ อันนี้คันนี้พวกนี้คือแซม ไม่ได้ดูเอาไว้นะครับผมแต่แซมคัดไว้ 2 คันนี้นะครับผมนี่ นะ สองคันนี้นะครับ 8660 เลขไมล์เพียง 29,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ อีกคันหนึ่งไมล์39,000 เดี๋ยวพามาดูคันนี้ก่อน คันนี้แซมบอกเลยว่างาม งามเลย เดิมทั้งลำนะ 2,800 ซีซีนะครับคันนี้นะ นี่ ฝาเดิมนะครับ เครื่องเดิมดู เนียนๆนะ เดี๋ยวเห็นมาดู mark จากโรงงานเนี่ย ดูแผ่นเพจ ดูชัดเจนนะ November 19 ดูเดิมๆจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้เห็นไหม เดิมๆจากโรงงานนะ ไล่มาคานไม่เงา ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะหรือรถตู้คานไม่เงาเหมือนกันนะครับนี่ดูตัวน็อตแก้มอะไรต่างๆน็อตซอก น็อตฝากระโปรงเห็นไหม นะสวยไหม เนี่ยสติกเกอร์ใสรองตัวยางสติกเกอร์รองยางเนี่ยต้องมีนะเห็นไหม ไล่มาสติกเกอร์มกก็ต้องมีสติกเกอร์ระบบปรับอากาศก็ต้องมีรูนี้ต้องรูกลมๆรูต้องกลมๆนะครับ เพราะถ้าการมีการเคาะขึ้นมารูพวกนี้จะไม่กลมละนะเนี่ยรูกลมๆแบบนี้นะไล่มาฝาโตโยต้านะฝาเดิม ซิลเลอร์ยาแนว นะเดิม นี่หัวน็อตสวยซอกอะไรต่างๆ สวยไหมเห็นไหม นี่สวยนะเห็นไหมไม่เงาเนี่ยรูกลมๆถ้าเมื่อ อุบัติเหตุขึ้นมามีการเคาะ1,000,000%มันไม่กลับมากลมแบบนี้แน่นอนแล้วก็ดูนะ เม็ด spot ต่างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เดิมเนี่ยเดิมนะครับ เดิมไล่มา น็อตดำสนิทสวยไหม สวยงามเลยนะ เดิมทั้งลำนะครับผมมาเดี๋ยวปิดก่อน มาดูเดิมไหมเนี่ย สวยนะ เราไม่พอคันนี้ยางใหม่มากนะครับยางใหม่ด้วย ยางปลายปี 24 สัปดาห์ที่ 50 เห็นไหมยางเดือนธันวาเนี่ยใหม่มากนะครับผมแล้วดู สวยเลยนะครับ หลังคาไม่บุบด้วยคันนี้บอกเลยเจอหลายๆคันแล้วหลังคาบุบ ดู เนี่ย สวยนะดูภายในเบาะแทบไม่มีคนนั่งเลย ปี 2019 นะครับ163 แรงม้า 2,800 ซีซีอาคเนย์แคปิตอลเหมือนเดิมซื้อสดก็เป็นชื่อลูกค้าเลยภาษี 2,200 บาทนะ ดูภายในเนียนกริป นี่เห็นไหมเกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะนี่ ประมาณนี้นะแอร์หลังนะครับแล้วก็อะไรมีรีโมทด้วยรีโมทวิทยุของเขา ไพโอเนียนะแล้วก็ช่องเสียบกล้องบันทึกหน้าประมาณนี้นะครับผมดู ให้ดูตะเข็บนิดนึงดูสวยไหม ตะเข็บต่างๆเนี่ยสวยไหมเนี่ยตะเข็บ เดินเนียนเลย นะครับ ให้ดูนี่ เห็นไหม คมชัดนะครับ แบบนี้มาเดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้าง ประตูอีกเล็กน้อยแล้วกันนี่เห็นไหมสวยนะเห็นไหม สวยงามเลยนะครับผมมา ดูโครงสร้างในส่วนของตัว ห้องโดยสารบ้างเห็นไหมนี่ เดิมไหมเดิมนะเห็นไหม นี่ สติกเกอร์รองยางใสๆก็มีเห็นไหมอยู่เนี้ยมันรองตัวเนี้ยมันรองตัวนี้ฮะกันกระแทกเห็นไหม เนี่ยดู เนี่ยเดิมเห็นไหมดูตะเข็บต่างๆสวยมาก ไล่มาไล่มานี่ เห็นไหม ดูสันเสริญสวยเนี่ยเห็นไหมยางรอง เนี่ยมันรองตัวนี้ เนี่ยไล่มาสวยเลย เดิมเนี่ยหมุด หัวน็อต เดิมๆนะเดิมๆเดิมก็บอกเดิมโดนก็บอกโดนนะ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย เนาะกล่อง แม่แรงนะครับไฟนะ ดูเก๊ะเกะต่างๆนะประมาณนี้นะ แล้วดูข้างในผ้าหลังคา สะอาดมากนะ ไม่มีคนนั่งเลยหรือเปล่าดูเบาะ11 ที่นั่งนะครับ11 ที่นั่งนะ สวยสวยเลยบอกเลย เบาะพิพัฒน์พงศ์นะครับเบาะพิพัฒน์พงศ์นะ แล้วดู เนี่ยหลังคาเห็นไหม ไม่มีรอยบุบนะดูได้เลยท้ายก็เดิมๆ 1,000,000%นะครับ ให้ดู มาดูน็อตกันเลย น็อต นี่ อันนี้มันเป็นเหมือนกับคราบกาวเฉยๆนะไม่ใช่สนิมเห็นไหมตัว R นะเห็นไหมน็อตสวยนะเห็นไหม ไล่มาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเนี่ยสวยไหม สวยงามนะ แล้วเดี๋ยวเราดูตะเข็บต่างๆเห็นไหมเนี่ยตะเข็บเขาสวยเลย นะครับ ปึ๊บ ค่อยๆไล่เนี่ยเห็นไหมสันเสริญเขาจะสวยแบบนี้เดิมเห็นไหมยางรองใสๆน็อตไฟท้ายเนี่ยสวยนะเนี่ยไล่มานะเราก็ดูเนี่ย ไม่มีรอยไขเลย สวยจริงนะครับไล่มาสันเสริญสวย ตะเข็บต่างๆฝาเฝอก็เดิมนะครับฝาก็เดิม เดิมสนิทนะครับ แนะนำเลยนะคันนี้บอกเลย นะครับ มา ดู คนนั่งนี่ตึงเปี้ยหนัง เลขไมล์เพียง 29,800 กิโลเมตรนะกุญแจรีโมท1ดอกแล้วก็กุญแจไม่ใช่รีโมทอีก2ครบกุญแจครบ นะ ดึงดูเนี่ยเห็นไหม ครบสวยๆเลย ไล่มาเห็นไหม สวยเลยบอกเลยนะครับ สวย เดิมทั้งลำนะครับผมแนะนำ นะครับแนะนำเลย 842,000 บาทส่วนอีกคันหนึ่งไมล์ 39,000 เพิ่มมาอีก 10,000 คันนี้ก็สวย นะครับแต่ว่าต้องมีเก็บงานคือกันชนหน้า นะครับซัมหนึ่งบอกไปคันนี้ก็ต้องเก็บงานเหมือนกันกันชนหน้า ทุกๆคันกันชนหน้าแทบจะต้องเก็บนะ ครับผม แล้วก็ประเด็นคือรถตู้เราต้องดูหลังคาด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างสูงแล้วบางที หลายๆคันจะหลังคาจะบุบนะครับผมมาดู คันนี้บ้างนะ สวยเหมือนกันนะสวยเหมือนกัน นะครับ รูกลมๆเหมือนกันรูกลมๆไล่มาโตต้านะครับหัวน็อตสวยนะ ซอกอะไรก็สวยเหมือนกันแก้มเกิ้มคานเคินสวยนะครับ ไล่มาเลยไล่มา มาร์กอะไรต่างๆสวยเหมือนกันเนี่ยตะเข็บ ลืมให้ดูข้างล่างนี้เห็นไหมเหมือนกัน นะครับเป็นเหมือนกันนะครับ แก้มเกิ้มสวยนะครับมา นี่ก็เดิม มา ดู นี่ก็เดิมเช่นกันนะครับในกันชนหน้าก็ต้องเก็บชิ้นงานให้นะเดี๋ยวจัดการให้ ยางคันนี้ โยโกฮาม่าโอ้โหคันนี้ยางใหม่จัดเลยปี25สัปดาห์ที่25ใหม่กว่าอีกโอ้ย ใช้ได้เลยนะ ภายในเหมือนกันนะครับ ปี19 163 ม้า อาคาเนแคปิตอล นะครับ 2,200 บาทเหมือนกันนะสวย เป็นลักษณะเดียวกันนะครับผม เนี่ยยางรองอะไรเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย ไล่มาเนี่ยยางรองใสๆเนี่ยตะเข็บ เป็นเหมือนกันนะครับสวยอีกฝั่งหนึ่ง สวยเหมือนกันเนี่ยไล่มาเลยไล่มาเลยเนี่ย ไล่มาไล่มาเดิมเนี่ยนี่ เห็นไหมเดิมเหมือนกัน นะครับนะ ลืมบอกไปมันมีเนี่ยช่องเก็บ พวกเอกสารเพิ่มนะคันนี้ก็สวย นะคันนี้ก็สวยนะครับ หลังคาไม่บุบไม่ยุบเหมือนกันนะครับยางใหม่กว่าด้วย มาเห็นไหม แต่ว่าคันนี้ต้องเก็บตัวเหมือนมีรอยครูดนิดนึงเนี่ยต้องเก็บให้ นี่ แต่ว่ามันไม่ได้ตรงสันนะไม่ต้องกังวลนะเก็บตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าตรงสันตรงเนี้ยมันจะมีประเด็นละนะครับ ดู ให้ดู อึ๊บ นี่เดิมนะเห็นไหมเดิมสันเสริญต่างๆเดิมนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะเดิมนะครับ สันอะไรต่างๆเดิมนะครับ เนี่ย รอยอาร์คอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะ หัวน็อตสวยนะครับหัวน็อตสวย สวยงามนะครับสวยงามนะสวยงาม สวยงามนะ สวยงามนะ อึ๊บมาปิดนี่ก็สวยนะ8636กับ8660นะครับคันไหนก็ได้เลือกเลย เพราะแซมเลือกมาให้แล้ว นะครับเพราะว่าลูกค้าเดินไม่ไหวหรอกเพราะว่ารถมันเยอะต้องให้แซมคัดให้นะ ก็คือจองออนไลน์ได้เลยแหละนะครับผม ให้ดู อ๋อโทษทีครับ 36,000นะครับไม่ 39,000 36,000นะครับ 36,000นะก็ประมาณนี้ นี่สวยนะครับผม สวยงามนะ เดิม คันไหนก็ได้เลือกได้เลยนะ ใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้นะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็โทรมานะ 0863543692 นะโทรมาเดี๋ยวส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะ ราคาเท่ากันนะครับ 842,000 บาทนะ โทรมาโทรมานะสนใจยังไงโทรมา 0863543692 นะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ